ย หนีพอดีหนี
ลอยแบบเร็ว
หนีหนูขึ้นขึ้น นั่น นั่น นั่น
อุทาหรณ์ของคนเลี้ยงงัวอีหลีเด้อจ้าทุกคน มื้อนี้ออกมาสวนยางจ้าทุกคน ความบังเอิญนะคะพี่น้อง แนมไปเห็นงัวกำลังย่างลงสระพอดี แล้วก็หายวับไปเลยพี่น้อง ก็พากันแล่นมาเบิ่ง เพราะว่าฮู้ว่าตรงนี้มันมีสระนะคะ เพิ่นก็บ่คิดว่ามันสิย่างลงไปเนาะจ้า เพราะว่าหม่องที่เราเอาน้ำไว้ให้กินนั่นก็มีต่างหากนะคะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นหยังคือย่างลงไปเลยแนวนั้นนะจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดนะคะทุกคน เพราะว่างัวก็โตใหญ่นะคะทุกคน ส่วนน้ำนี่ก็ลึกประมาณ 5 ถึง 6 เมตรนะคะ ตอนนี้ก็ได้แต่ซ่อยเบื้องต้นไปก่อนนะคะ ขอบสระนี่ก็มีความชันบักคักนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นหินนะคะ ที่เห็นงัวเพิ่นลอยคออยู่นั่นน่ะ ขาเพิ่นบ่ถึงดินนะคะ เพิ่นก็พยายามสิกระโดดขึ้นนะคะทุกคน กระโดดขึ้นสองสามเทื่อแล้วมันขึ้นบ่ได้ มันก็เป็นคือจั่งสิหงายหลังลงไปนะคะ ขาบ่ถืกดินเนาะ มันก็เลยบ่สามารถที่จะเหยียบแล้วก็ดีดโตขึ้นมาได้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้แต่ดึงเชือกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าย้านเพิ่นจมน้ำนะคะ เจ้าของเพิ่นก็กำลังไปเอิ้นรถนะคะ แถวนี้บ่มีรถแมคโครนะคะ เพราะว่ามันก็ไกลเนาะ แล้วก็บ่ได้มีงานที่เขาต้องมาขุดแถวนี้นะคะทุกคน เราก็ลองไปเอิ้นรถไถนะคะ ก็บ่ฮู้ว่าสิซ่อยได้บ่ แต่ว่าก็ต้องเอิ้นมาก่อนเนาะ เพราะว่าหลือโตนมันค่ะพี่น้อง น้ำก็เย็นเย็น ได้แต่จับเชือกไว้นะคะ เพราะว่าย้านเพิ่นจมเนาะ แต่ก็ยังมีความโชคดีที่ว่าเห็นตอนย่างลงนะคะ ถ้าเกิดว่าบ่มีคนเห็นนี่ก็คืออาจสิแบบได้เสียใจภายหลังนะคะพี่น้อง ดีที่ยังเห็นนะคะ ตอนลงใหม่ๆ เนาะ กว่ารถไถสิออกมาจากสวนมันนะคะ เพราะว่าเพิ่นขุดมันอยู่นะคะทุกคน ก็ต้องใช้เวลานะคะ เพราะว่าเพิ่นต้องอ้อมมาอีกสวนหนึ่งนะคะทุกคน กว่าจะออกมาได้เนาะจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้แต่ดึงเชือกไว้ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าย้านงัวเมื่อยเนาะ ย้านเพิ่นเมื่อยแล้วก็จมน้ำเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำมันลึก ขาแล้วก็บ่ถึงนะคะ ขาบ่ถึงดิน เพิ่นพยายามสิดีดโตขึ้นนะคะทุกคน แต่ว่ามันบ่มีหม่องเกาะนะคะ เพราะว่าสระมันชันนะคะ หลังจากหั้นมาก็มาเห็นขอบสระมันทรุดพอดีค่ะพี่น้องนี่ ตอนแรกก็บ่เห็นนะคะทุกคน เพราะว่าคาแต่ตื่นเต้นนะจ๊ะ ตอนนี้มาสังเกตเบิ่งว่า ขอบสระตรงนี้มันเป็นตาขึ้นได้ ก็เลยลองขุดเบิ่งค่ะทุกคน ขณะที่กำลังรอรถอยู่ก็ขุดขอบสระลงค่ะบัดนี้ ก็เริ่มมีความหวังแหน่นะคะ ซ่อยกันคนละไม้คนละมือค่ะ
เออ มันเป็นดินอยู่ ทางลง ทางลง
มันเป็นหินอันนั้น เหนียว เหนียว
มาจากไหนจะพาเอาส่วนขาหลังมันผู้ใด เสียมา
เอ้า มันอย่าผิว ถาก ถากเจ้า
ครับ ทำมายกให้ เห็นเขารถยกมันเขาที่สูงมันมาส่วนดางมันคนละโยกขึ้น มาเห็นนางอย่างนี้คนขึ้นอยู่นี่ ทำเลย ทำเลย
กำลังสิย่างมาเฮ็ดทางให้รถไถลงจ้าพี่น้อง รถก็มาฮอดพอดีค่ะทุกคน ในขณะที่ขอบสระเราก็ขุดเรียบร้อย งัวมันก็อยากขึ้นค่ะทุกคน เบิ่งติล่ะมันขึ้นนั่น มันก็ต้องหงายหลังลงนะคะ เพราะมันขึ้นบ่ได้ มันเป็นหินนะคะ ก็เลยลองมาขึ้นทางนี้เบิ่งจ้าพี่น้อง ไปลุ้นนำกันจ้าพี่น้อง
โอ้ย เอา เอา โอ้ย อุ้ย โอ้ย อย่าขึ้นแล้วยกมาจักเทื่อเด้อ งัว
ทุกคนสังเกตเห็นคือกันบ่จ้า เหมือนแม่งัวเพิ่นสิหันมาขอบคุณนะคะทุกคน หันหน้ามาแนมสักพักหนึ่งค่ะพี่น้อง แล้วก็ฟ้าวไป ย่างไปเลย บัดทีนี้บ่มาใกล้อีกจักเทื่อดอกคือเนาะ โอ้ย มาเด้อขวัญพี่น้อง รถไถก็มาพอฮอดนั่นเด้ รถไถมาก็ยังบ่ทันฮู้วิธีว่าสิเอาขึ้นจั่งใดเด้อค่ะทุกคน แต่ว่าก็ต้องเอิ้นมาก่อนเนาะ รถไถเพิ่นบอกว่าก็บ่ฮู้คือกันว่าสิเอาขึ้นได้บ่ แต่ว่าก็มาก่อนเพิ่นนะ เพิ่นก็ฟ้าวว่าซั้นนะคะทุกคน ก็ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อจ้า เพิ่นก็เสียสละเวลานะคะพี่น้อง เพิ่นก็ฟ้าวมาคือกันเนาะ ปกติสิบ่ค่อยมีคนเอางัวมาเลี้ยงแถวนี้นะจ้ะ แต่ว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของเพิ่นนะคะ บทเรียนอีหลีจ้าพี่น้อง